สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทีเด็ดเคล็ดลับ ในการติดตั้งตู้ซับวูเฟอร์ ใน Ford Everest Next Gen รุ่นใหม่ล่าสุด ว่าทำไม Chainatsound ถึงติดตั้งออกมาแล้วเสียงดี มีโน้ตเบส ติด ซ่อนเนียนๆท้ายรถ แต่เสียง เป็นเบส out front ไปดังที่ด้านหน้ารถเลย อันดับแรกก็คือสูตรตู้ อันดับ 2 การ matching วัตต์โอห์ม และ character ของซับเบสแต่ละยี่ห้อ ว่าเสียงดังแบบไหนโทนไหน แต่ที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการ damp อันนี้ทำการ damp ไปแล้วนะครับ แผ่น damp อันนี้เลือก แดมระดับ HQ ยี่ห้อ STP จุดที่แดมก็สำคัญครับ ก่อนแดมนะครับ ก่อนแดม เหล็กบางๆจะดังแบบนี้ ดังแบบนี้ ตรงไหนที่มันบอบบาง เราก็ต้องแดม บางตำแหน่ง จากโรงงานก็มีแดมมาให้แล้วนะครับ แต่เป็นแดมเกรดแถมรถ มันก็จะ ดีกว่าไม่มีครับ แต่ลองสังเกต แดมคุณภาพสูง และแดมตามหลักวิชาการ แดมเสร็จแล้วลองฟังโทนเสียงครับ มันจะแน่น แน่นปึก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 มีเสียงทุ้ม ครับนี่ไม่ใช่แบบนี้ หรือแดมแถมรถ การคำนวณ การรีด การระบุตำแหน่งโฟกัส โอ้สำคัญนะครับ หลายคนคิดว่า จะซื้อยางดำๆหรือยาง ดำๆมีอลูมิเนียมมาแปะแปะแปะเข้าไป ไม่ใช่นะครับ เราต้องมีข้อมูลความรู้ เรื่องความถี่เสียง เรื่องโทนเสียง อยากได้เสียงดี ตามมาตรฐานสากล อยากได้เสียงดี มีโน้ตเบสชัดเจน เชิญที่ Chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ